ดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่อยู่กับผม preawa นะ
อยู่กับผมนายบ้านจิตของพี่เองครับ
กับน้องนะครับ กับน้อง
เอ้ยนาย
น้องชื่อนัทนะทุกคน
เราลองลง
ก็เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดใน Minecraft กันนะทุกคน เอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวทำไมไม่เอา อี พี ที่สองเลยอ่ะ
อี พี ที่สองอาจจะมีคนมาเพิ่มนะทุกคนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ถ้ามีคนมาไม่เพิ่มนะผมทุกคนจะ
แล้วก็นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย นั้นเราก็จะเดินไปมั่วๆซั่วๆอะไรนะทุกคน
ถ้ามีคนมาไม่เพิ่มนะคะผมผมจะแบนครับ
เราลองเดินเดินมั่วๆซั่วๆนะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอหมู่บ้านก็ได้ ใครจะไปรู้
เราลองเดินไปทางนั้นไหม
เดินตามพี่มาดีกว่า พี่ว่า อาจารย์มอนใจไปไปไปทุย ทุกคนใช้ภาษาไทยไม่ถูก ไม่รู้เป็นคนไทยวะเนี่ย
ตรงนั้นอาจจะเป็นหมู่บ้าน
หมดหวังกับภาษาไทยแล้วเหมือนกัน โอ้ยค้างค้าง แหลกมาก เราลองเดินไปมั่วๆนะเผื่อจะเจอหมู่บ้านนะทุกคน
ถ้าเราไม่ เจอหมู่บ้านเราผมก็จะตัดจบคลิปนี้ไปเลยนะครับผมเอ้ยตก
ว้าวว้าว
เอ้ยพี่เจอหมู่บ้านยัง
ยังเลย
พี่เห็นพี่ว่าตอนเปิดมาพี่เจอหมู่บ้านแล้ว
ไม่มีอะไรทุกคนน้องมั่วนะน้องมั่วนั่นแหละ
ใช่แล้ว
น้องมันบีน้องน้องไม่ใช่ว่ามันแอบมันพี่เข้ามาใช่ไหมแล้วก็จะเตรียมเปิดคลิปแล้วมันแอบไปเห็นหมู่บ้านเลยทุกคน งั้นมันก็บอกว่ามันเจอหมู่บ้านแล้วมันก็ทำมามามาไม่ถูกนะทุกคนงงมากเลย
ก็ผมว่า
มันเป็นการเตรียมที่แบบไม่ได้เตรียมนะทุกคนน้องมันบินเจอเองงงมาก
พออ่านว่าเอ้ยน้องคือเจ้าของเกมนี้เหรอ
แล้วแล้วไม่ใช่นะนี่นี่ของผมเอง ผมกำลังเตรียมสถานที่เปิดคลิปอยู่ไงแบบ เออเปิดคลิปตรงนี้ไหมหรือว่าจะเดินไปอีกนิดนึงอย่างเงี้ยอ่าทุกคนแต่ว่าแบบน้องมันเจอหมู่บ้านก่อนไงเพราะว่าเพราะว่าน้องบอกว่าเออเปิดคลิปตรงนี้แหละพี่เนี่ยมันใกล้หมู่บ้านดี เนี่ยน้องเนี่ยมันนำทางไม่ถูกนะทุกคนโง่มากไม่ใช่ น้องมัน
เอ้ย หมู่บ้านมันอยู่ฝั่งนั้น
งง
เอ้ยเนี่ยหมู่บ้าน
ทุกคน เนี่ยน้องบอกเจอหมู่บ้านทุกคนนี่นี่นี่ เจอหมู่บ้านจริงด้วย เราจะไปดูกันนะครับ แล้วก็จะอาศัยที่หมู่บ้านเพราะขี้เกียจไปหาของใหม่นะ
แล้วเราก็จะไป ขโมยอาหารเขานะครับ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ อยู่มาด้านล่างกัน
เรามาดูหมู่บ้านโอ้ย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 ค้างมาก เออตัวอะไรลงมา
ก็ผมเองอ่ะ
ทุกคนบอก อันนี้คนครับพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอะไร
ไม่ใช่ตัวอะไรก็น้อง ว่าอันสงสัยเลยนะเพราะว่าเราไม่ค่อย
อ๋อขึ้นได้ด้วยตรงนี้ โอ้โห โอ้ย โอ้ยเกือบตกอ่ะ
คนคะตอนตอนโตมา
อันนี้เตียนะ นี่มีอาหาร
ผมได้
อันนี้เราหามาก่อนนะทุกคน
เอฟซี
หามาไว้ก่อน
เราทุบของเขาคืน
ก่อนจะเปิดคลิปนะ
เราเอาของเขาคืนมาดีกว่า เมล็ด
นั่นแหละทุกคนเราหาไว้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแบบเปิดคลิปอย่างนี้คนที่บอกว่าแบบ นั่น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 ทุกคนที่ขอบอกกันนั่นนั่นนั่นทุกคนก็แบบ หาไว้ก่อนเนี่ยทุกคนแต่ว่าก็อยากจะมาหาหมู่บ้านไงหาไว้ก่อน ตรงนั้นแหละ
อ้าว
นั่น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 เนาะเนาะ
เอา
น่าทุกคนมีฟาร์มด้วยอันนี้น่าจะเป็นบนสุดหรือเปล่าหรือมันยังมีบนอีกมันจะมีบนบนกับบนอะชาวบ้านมันขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมชอบผ้าปิดตาแบบนี้อ่ะผมว่าจะหา skin แบบ skin ผมเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ skin ผมนะผมไปดาวน์โหลดจะรับดาวน์โหลดมานะ
เจอ
ถ้าอยากเห็น skin ผมนะบอกผมด้วยนะ
นี่ครับผมผมกำลังขโมยข้าวหมู่บ้านอยู่นะครับ
เขาเรียกว่า ประเมินแล้วแต่เขาไปพักตัวเองให้มันร้องร้องเนี่ย
ก็นะบางบ้านมันก็ไม่มีอะไรหรอกโอ้ย นี่ไม่มีโกเลมด้วยที่นี่โอ้ย
ไม่ใช่นะอะไรว่าให้อารมณ์นะ
อ๋อมีนี่หว่าเอ้าตกใจหมดคือไม่มีโถ
แล้วเราอ่ะ เขากินแล้ว
เนี่ยบางอ่ะโกเลมอ่ะ
ฮะ มา
เนี่ยอยากจะโกเลมอยากจะโดนเราสักหมัดหนึ่ง
น้องมันกล้ามากมันมันกล้ามากนะอันนี้เอาไว้ใครครับวาดหลุมศพใครเอ่ย
ไอหูฟังนี่เขาแถมมาเลยหรือเปล่า
อันนี้เข้าตู่ให้
ไม่มีหูฟังแถม เนี่ย ทำไมไม่แถม
เอ๊ะ
ของไอโฟน
ลำ
ไม่ใช่หูฟังอยู่นะทุกคน นั่นแหละ ตึงตึง
ไม่มีไม่มี
อ่ะตึงตึง อันนี้กดใส่กระดิ่งอะ เอ้า
ไปใส่มากเลย
โอ้ยเสียงโคตรดัง
มีตัวค้าไหมอ่ะ
อันนี้เป็นเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์ใจ โดนไปก็เจ็บโอ้ย
แบตตัวนี้แบตใช้ไม่ดีอ่ะ
เพราะว่ามัน
ไม่ได้ตั้งใจ
คือมันใช้
เพราะว่ามันมีหนาม
เธอ
ตามกระแสอ่ะ
นะคะผม
คือถ้ามีแดดปุ๊บมันใช้ได้พอแดดถูกปั๊บแม่งร้องลั่นเลย
ใช่ไหม
โอ้ยโดนเบอร์รี่แกว่ะ
เพราะว่ามันมีหนามใช่ไหม
พอเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วอ่ะเปลี่ยนแล้วเช้าอ่ะ
ก็นะคะแต่ก็จะอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่ใจหมู่บ้านหมู่ใจนะทุกคนหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ย
แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนพอมีแดดปั๊บ
ป้าเพื่อนผมไม่มีใครรู้ว่าผมมีช่องเว้ย
ก็ใช้ได้สอง แดดถูกปั๊บแม่งร้องแต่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 พอแดดมาอ่าไปเนี้ย
มันโง่กันหรือไม่ใช่
เอาตาย
น้องตายเพราะเบอร์รี่
ไม่ได้แดดหูฟังนะแต่แต่
เป็นไงล่ะน้องผม น้องวาร์ปมาเลยน้อง
ก็เลย
เอาของเอ้ยของ
พิจารณาว่า
ยังติด
น้องมาอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น
เออแบต
น้องโผล่มาจากไหนไม่รู้ทุกคน โผล่มาจากไหนเนี่ย
ซื้อแบตรุ่นใหม่
โอ้มีแกะด้วยสวัสดีโกเลมสวัสด
เราเป็นนินจานาโตะเองนะครับ
ี
อันนี้มีแบตชาร์จ
สักวันนั้นเราก็จะฆ่าโกเลมนะทุกคนเออเราเล่นนะเราเล่น
ถ้าว่าผมจะฆ่าคนเลี้ยงให้ได้
มันมีห้องนอนไหมวะ ไม่มีแฮะ หรือเปล่า มันเป็นแบบบ้านแบ
ตอนป ห้านี่ไม่ได้ใช้เลยเหรอคณิตคิดเร็ว
ไม่ได้ใช้เลยครูเขาไม่ได้ใช้ ใช่
เอานัดตัดผมไหมลูก
อัดสิ
มันไม่มีเตียงทุกคน
หืม
งง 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 บ้านนี้มันเป็นบ้านไม่มีเตียง
ตัดตรงไหนอ่ะ
มันเป็นบ้านยังไงวะเนี่ย
ตัดตรงไหน
ไป ไปกี่พ่อแม่เรียก เรียกน้องไปตัดผมทุกคนไม่รู้จะไปตัดตรงไหนกัน แล้วเราก็จะอัดคลิปกันต่อไปในเมื่อน้องก็
มันก็ตัดวันต่อไปไง
ตัดตรงนี้แหละ
จะ น้องจะไปตัดผมนั้นเราก็จะ ปล่อยน้องไปตัดผม
ลืมนะ ตัดตรงนี้ก็ได้
สรุปไปตัดพรุ่งนี้อะไรวะเนี่ย โอ้อะไร
ตรงนี้เขากลับมาจากเลือกตั้งเดี๋ยวมาตัด
เออพรุ่ง พรุ่งนี้เลือกตั้งนะครับ ใคร ใคร ใครที่อายุถึงบอกหน่อยเลือกพรรคอะไรกัน
ตอนนี้เรากำลังกินเชอร์รี่อย่างอร่อยอร่อยอยู่นะคะผมแล้วก็มาตั้งนะ
น้องผมติดตามช่องผมด้วย ต้องดูว่าน้อง น้องไม่ต้องพิมพ์แน่นอนสัก สักพักหนึ่ง
เฮ้ยลมมาเว้ย มีลมเว้ย
เฮ้ย มันต้องอะไรแน่เลยมีลมอย่างนี้ ยังซี่มันต้อง
จะว่าไปล็อกบ้าน
อ้าว อะไรอ่ะ หนูต้องไปล็อกบ้าน
อืมไปล็อกบ้าน
อ่า ทุกคนแป๊บนึงครับ จะไปล็อกบ้านก่อน
เอาตายตัวเล่นด้วยเหรอ
เปล่า
เอาโหอัดคลิปอยู่ด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงต้องได้ยินเสียงพ่อสิ
ได้ยินไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
ตอนนี้ผมกำลังจะตายนะครับ พ่อหนูกำลังกินเชอร์รี่ อ้าวโอ้ยหนามหนาม เชอร์รี่มีหนามด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
ฮะ
พ่อเชอร์รี่มีหนามไหม
ชง ยาระบายชงกาแฟเฮ้ยแก้วอะไรเป็นอะไรแตกเนี่ย
เอาเขาจะเป็นรู้เหรอ
แก้วพ่อเป็นอะไรแตกเนี่ย
แล้วเศษมันอยู่ไหนอ่ะ ทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
แล้วมันแตกหล่น
แต่มัน
เอาไปทิ้งแก้ว
แต่ไม่เป็นไร
ไหนอีก
เอาไปทิ้งทั้งแก้ว
มีคนตัวอัดคลิปอัดคลิปไม่ได้ ไอ้เดี๋ยว ชาวบ้านเอ็งนายทำไฟไหม้เหรอ ทำไฟไหม้ ขโมยถ่านไปได้
ไม่
เฮ้ย
ไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้เลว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  เดี๋ยวว่าว่าเฮ้ย ใครวะ อืมกินเชอรี่อร่อยมากเลยเดี๋ยวเราไปแบ่งพี่เรากัน ไอพี่เราอยู่ไหน
โอ้กลับมาแล้ว
ทาง
ที่รัก ไปชงให้พ่อหน่อยดิ
นายอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยอะไร ด้านบนมันมีบ้านอีกปะ
เชอรี่ไม่ใช่เชอรี่ว่ะ
มันเป็นหมู่บ้านอะไรอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
แย่แล้วไป
เพราะจะแต่แบบหมู่บ้านแบบแบบไม่ใช่แบบไบโอมเนี้ยทุกคนมันเป็นแบบอีกไบโอมหนึ่งอ่ะ
แย่ เดี๋ยว
เจอหมู่บ้านไบโอมน้ำแข็งไบโอมสวาน่าไบโอม
ลูก เขาไม่ได้เธอที่ทำพิเศษให้กับเธอ
อีกไบโอมหนึ่งไบโอมหลักๆอ่ะแต่ไม่ใช่ไบโอมแบบเนี้ยทุกคน
มีอมหลายๆอันเลย
เธอช่วยเราได้เยอะเลย
เออพูดประชด
ไอ้ ผู้ประชด
เฮ้ยเข้าไปทำไม
เธอไป เออแต่ว่าเธอไปอีก
ครับ
น้องเออเออ
เธอมาแล้วอ่ะ อ่ะ
เราจะได้นั่งได้เออโอเค
พอใจยัง
เขาจะนั่งได้แล้วเขาจะได้นั่งเลย
ไม่เข้าใจว่าทำไมมันตอบไม่ครบ อ้ายขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แล้วเฮ้ยกอง มีขนมปังอันนึงเก็บแล้ว
ไหนอ่ะ
เก็บไปแล้ว
นี่นายเอาไหมเชอรี่
มีอยู่แล้วไม่เป็นไร
เอาแบ่งพ่อมึงดิพ่อหิว พ่ออยากกินเชอร์รี่
อ่ะ
มีเกม
แล้วยังไงอ่ะ
มีเกมหนึ่งจะเอาออกมาให้พ่อได้ไหม
ไม่เกี่ยงงั้น อ่า
แต่ว่า
ค่ะ
หนูไปที่ไปพระรามเก้าหนูประทับใจอะไร
ประทับใจ กระบองเพชรค่ะ
ประทับใจต้นกระบองเพชรเลยอ่ะไม่ต้องไปถึงพระรามเก้าก็ได้นู้น พระรามดงสองได้ถึง
ไม่ครูบอกว่าวาดอะไรก็ได้ไงถึงไม่ประทับใจอะไรก็วาดไปเถอะ หนูก็เลยวาดกระบองเพชรไป
คือเอาง่ายว่างั้นเถอะ
ใช่วาดอะไรได้วาดไปก่อนจะวาดอูฐแหละแต่วาดไม่เป็น
จอก
วัดเมือง
จะวาดแมมมอสก็วาดไม่เป็น
โอ้ย
พ่อ
อย่าถามเรื่องศิลปะเลยหนูตก
พ่อพูดว่ากระจอกแล้วพ่อวาดได้เปล่า
โอ้ยพ่อวาดได้หมดเลยลูก อยากจะอยากจะให้พ่อวาดอะไรอ่ะ
ฆ่าฆ่าตัวเอง ฆ่าตัวเอง
ให้พ่อ
เออ
วาดนี่มากเลย
วาดอะไร
อะไรอ่ะ
พ่อวาดได้หมด
วาดเมืองทั้งเมือง
วาดเมืองทั้งเมือง
เออ
โอ้ยสบายสบายจิ๊บจิ๊บ
วาดมันสวยๆด้วยนะ
ใช่วาด
วาดมันสวยด้วยนะพ่อ
ใช่
โอ้ยสวยอยู่แล้วพ่อ
วาดเมืองทั้งเมือง
อยากเห็น
ในโลกเรานะ ถ้าวาดที่เสร็จ
วิทุกคนเจอ emerald
โอ้
ถ้าวาดไม่เสร็จเมื่อไหร่ก็
แล้วก็มีเศษเหล็กนะเฮ้ยมีอันนี้ด้วย ตัวมันชื่ออะไรนะ
โดนแน่นอน
โปเตโต
โปเตโต้ใช่ไหม โปเตโต้โอมันหน่อย
ใช่ไหม
คุณครับผมผม
เก็บไม้ไปครับ อีกอันหนึ่งผมคิดเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยมีขุยอยู่
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง น่าจะพอเลยมั้ง มั้งนะ
เอ้ยเจอโกเลมด้วยเว้ยสวัสดีโกเลม
หนุ่มก๊อตจิรายุ
ไม่อยากห้าว
เรามีมรกตซึ่งเอาไปซื้อของได้ไหมนะ
สวัสดีโกเลมเหมือนกัน
โหดู
ไม่เดี๋ยวเราไปดูข้างบนก่อนเผื่อจะมีบ้าน
ผมอยากรู้มากเลยครับผมว่าพี่ผมมีมรกต
ช่อง โอ้ย
ได้ยังไง
แกปตี้โอ้ยจะมืดแล้ว
เฮ้ยไอ้แก่โกเลม
ซึ่งได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก งานนี้หลายคน
หมดแล้วนะทุกคน
เข้าใจก๊อตแล้ว
นี่คือสิ้นสุดนะสิ้นสุดคือบ้านสุดท้ายเมื่อกี้ปะ
อาทิ เรากินข้าวช้อนเดียวจานเดียวแก้วน้ำเดียวกันกับสามีได้นะ
ทุกคนมันยังมีต่อไปเนี่ย
เฮ้ย
สาเหตุเลิก
โกเลม
เข้าใจพี่ก๊อตละ
เฮ้ยมันนี่
เราไม่ไหวแล้วแบบนี้ โอเค เข้าใจละ คนฟังถ้าโดนบ่อยๆ มันจะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆ จนแทบไม่อยาก
เราจะไม่ได้อยู่ด้านด้านบนนะครับทุกคนเราก็จะไปอยู่ด้านล่างนะ
มันจะนิ่งหาย จากชีวิตคุณเอง
ซึ่งถ้าโดดจากตรงนี้ไปมีความเสี่ยงว่าคุณจะเจ็บตัวและหนักมากด้วย
เพราะเราเคยเป็นค่ะ อึ้งมาก แรงมากนะ แยกดูออกเลยว่ายิ้มตกเกลื่อน
ตอนนี้ตอนนี้ครับผมผมฆ่าโกเลมได้แล้วนะครับ
ใกล้กัน ถึงแฟนผู้ชายเคยพูดไว้ที่ภูจิต
ไอ้
เลย
ทุกคนครับผม
เราก็โดน
ตกใจหมด
กินข้าวช้อนเดียวกันได้นะ
ทุกคนครับผมมีเหล็กสามก้อนนะครับ
นี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของการที่สะสม
เพราะผมได้จากการฆ่าโกเลม
แต่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทั้งสองคนก็ไม่อยากจะตัดและเลิกกันแล้ว อย่าตัดสินใครเขาเลย
ไอพี่พี่
ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีออนไลน์
พี่ เบ้
พี่
ขอบคุณเชิญชวนเข้ามารับฟัง
เออเบ้
ว่า
แต่ผมมีนะมีเหล็กสามก้อนจะฆ่าโกเลมอ่ะ
แล้ว
จะเอาเปล่า
ไม่เอา
อ่อนเกินป่ะเนี่ย
ไม่เอาเหล็กทำไมมีปัญหาอะไรไหมตบกันเปล่า
อยากเอาอยากเอามีเกมเหรอ
ชีวิตจริงก็ได้นะ
มีเกมทำไมอ่ะ
แล้วเธอไม่ได้กินยาที่รู้สึกที่ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวสามารถเธอที่
เออ มันก็
เดี๋ยว
จะปลูก
ขึ้นแหละแต่ว่ามัน
ใจเย็นนะหนูอัดคลิปอยู่
มันเหมือนมันไม่หมดไส้
ใช้เวลาพูดไปเนี่ย
แล้วมันต้องใช้เวลา
ทุกคนขออภัยเสียงรบกวนระหว่างพ่อกับแม่คุยกันด้วย
ขออภัยกับ เอ้ยโอ้ยซอมบี้
อ้าวเตียงหาย แง่แง่แง่ ไม่มีเตียง เดี๋ยวอดมาพูดตรงๆเลย
ไอ้เดี๋ยวซอมบี้ใส่ชุดเกราะ ชุดเกราะมันอยู่ไหนอะเอาไม่มี
เออ
อะไรของไอ้แก่มันวะ
นี่มันสามันจะเดินผ่านฉันไปแล้วเนี่ยฉันฆ่ามันเลย